ที่สื่อสารเวลาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะสังเกต คุณพิธาจะพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพูดเรื่องสถาบัน
ค่ะ
อย่างไปสุดซอยเลยแต่เวลาพูดภาษาไทยเห็นไหมวันแถลง
คล่องอืม อาเห็น
นะจะไม่กระทบกับระบบนะพูดกับชาวบ้านเวลาไปหาเสียงเราแก้เพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพร
ค่ะ
แต่เวลาพูดภาษาอังกฤษอย่างที่อาจารย์สมเกียรติถอดมา
เลย
จะจัดการยังไง พระมหากษัตริย์ในศตวรรษใหม่ใหญ่โตมาก
สุดโต่งมากเลย อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งสองต้องแก้ต้องทำนะ นี่คือการแบ่งแยกตลาด
ค่ะ
ตลาดทางการเมืองเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้บรรลุสิ่งที่ต้องการจะทำนะ นี่คือการเมืองในช่วงกำลังฟอร์มรัฐบาล แล้วทนายอนันต์ชัยเนี่ยได้ออกมาย้ำนะฮะ
ค่ะ
จะออกมาเคลื่อนไหว ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอนเมื่อถึงเวลา นี่จุดยืนล่าสุดของทนายอนันต์ชัยชัยเดช
ค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้เลย